สะเดาก็เอาลงมาปลูกลงดินแล้ว รับมาตั้งวันที่ 1 เมษา ก็ทำถุงดำไว้ 50 วัน นี่วันที่ 5 วันที่ 5 ก็วันที่ 5 พฤศจิ 5 มิถุนา ก็ตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาก็ 2 เดือน 5 วัน ก็เอาลงมาปลูกได้ 50 วันชำถุงดำได้ 50 วัน ก็เอามาทยอยปลูกนะไม่ได้ปลูกทีเดียวหมดเลยหรอกทยอยไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราปลูกไม่ไหว เหนื่อย อายุมากและแก่ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ นี่ปลูกหมดแล้วยังเหลืออีก 2 ต้นยังไม่ได้ปลูกเลย <laughs> ถึงวันที่ 5 แล้ว ยังเหลืออีก 2 ต้น ชุด 40 ต้นเนาะชุดนี้สั่งมา 40 ต้นเอามาชำชุดนี้ก็มีตายบ้างนะมันมีตายเพราะมันอาจจะอยู่ในร่มหลายวันไปนิดนึง มันไม่โดนแดดอะ่ะเพราะเอาไว้ในใช่ที่รำไรแต่ไม่รำไรมันก็ร่มมากไปหน่อย ระบบรากเลยเน่า ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ ระดับนี้แล้วก็เอาได้ งามดีครับชุดนี้งามดี โตเร็วด้วย ว่าชุดนี้จะโตเร็วนะโตเร็ว เดี๋ยวดูชุดก่อนๆจะเป็นยังไงเนาะแต่ชุดนี้โตเร็ว เอาได้ทีเดียว ก็ปลูกใกล้หมดแล้วล่ะเหลืออีก 2 ต้นเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็จะดูที่เอาปลูกเอาไว้กิน กับแจกเพื่อนบ้านครับเอาเพื่อนบ้านไว้คุย ตอนเรามีสะเดานี่แหละดี คุยสนุก <laughs> เอาอันนี้แค่นี้ก่อน ครับผม